สัก 2-3 เรื่องจะขออนุญาตไม่ใช้เวลานานนะครับ แต่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่า เรื่องโควิด พวกเราทุกคนก็พอเข้าใจได้ว่า สถานการณ์มันก็ดีขึ้นแล้วแหละ มีใครที่ยังไม่ได้วัคซีน เลยมีไหม ไม่ได้เลย 1 2 3อ๋อนี่มาใหม่
Xuống chưa? Xuống chưa?
ที่ไม่ได้วัคซีนเลย และทีนี้ไอ้ได้ลงทะเบียนให้หรือยังอ่ะ เนี่ยแล้วทำไมไม่ คุณเฉิมทำไมไม่ลงให้
พี่ฝนบอกว่ามันเลยที่ลงแล้ว
อ๋อเขาไม่ให้ลงแล้ว
เรา ใช่
หมดเขตพูดง่าย
ค่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะจริงๆอ่ะ วัคซีนนี้ง่ายมากนะทุกวันนี้
อืม
แค่เรา พูดไปเขตไปอะไรก็ได้ฉีดแล้วจริงๆวัคซีนไม่ใช่เรื่องยากแต่โจ้ไม่ได้ซีเรียสหรอก กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้แต่ก่อนน่ะคนฉีดวัคซีนน้อย คนไม่ฉีดเยอะแต่เดี๋ยวนี้คนฉีดเยอะคนไม่ฉีดน้อย นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วการป้องกันตัวเองที่สุดก็เหมือนที่พวกเราปฏิบัติมาแหละเรื่องวัคซีนประเด็นแรกซาโจ้ก็ฝากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เรื่องที่สองจะพูดเป็นประเด็นก็คือเรื่องอาหารในร้าน เรื่องอาหารในร้านตอนนี้
เมียนะประชุม
ก็ จะมีเปลี่ยนแปลงบุฟเฟ่799ที่ตัวเนื้อ จะให้แบบไม่มีข้าวเลยเดี๋ยวเมนูคุณแป๋วทำเสร็จก็จะมีหน้าตับห่านกับหน้าเนื้ออยู่2อย่างนะ ก็จะลดเหลืออยู่แค่นั้น
ค่ะ
หวังว่าพนักงาน เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีอย่างซาโจ้บอกว่าใส่3ชิ้นไปมันไม่ดีซาโจ้มาเห็นเปลี่ยนแปลงนี้ซาโจ้ดีใจนะฮะตบมือให้ตัวเองเลยครับ คือ การที่ซาโจ้ทำอะไรสักอย่างขึ้นมา ซาโจ้เป็นคนที่ถ้าไม่ดีแล้วซาโจ้เปลี่ยนแปลงยอมรับการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่ไปตั้งธงบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ถ้าใครทำงานกับซาโจ้อยู่กับนานๆซาโจ้เป็นคนเปลี่ยน แม้แต่ตัวเองซาโจ้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนเพื่ออะไรฮะเปลี่ยนเพื่อให้มันสู่ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นไม่ใช่ว่าไปยึดมั่นกับที่สิ่งนี้ เนี่ยเราเปลี่ยนแปลงปลาชิ้นใหญ่เราไม่ถือว่าเราไม่สำเร็จเราก็กลับมาใช้แบบเดิมก็สวยงามไม่ผิด ถ้ามันเปลี่ยนแปลงและสำเร็จก็ซาโจ้ก็ทำหลายอย่างที่ผลักดัน จำไว้ว่าถ้าเราทำงานเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเราไม่พัฒนาตัวเองเราก็จะไม่ก้าวไปไหน นะครับการอยู่ที่นี่สิ่งที่พวกเราจะได้คือการเรียนรู้การทำงานไม่ว่าคนที่อยู่ service คุณจะเรียนรู้เรื่องการบัญชีการเงินการดูแลลูกค้าคนที่อยู่ในครัวคุณจะเรียนรู้เรื่องการทำซูชิการทำอาหารการ grill การเก็บปลาการรักษาปลาต่างๆพวกนี้มันเป็นถือว่าอนาคตมันจะเป็นวิชาชีพนะครับพวกเราเหมือนกับซาโจ้เราไม่ได้เรียนสูงมากแต่ถ้าเรามีวิชาชีพติดตัวไปซาโจ้เชื่อว่าชีวิตทั้งชีวิตเราอ่ะ จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่การงาน ด้านเงิน ซาโจ้ก็มองออกว่า มันจะดีขึ้นในคำว่าวิชาชีพคำว่าวิชาชีพนี่มันดีอย่างหนึ่งสำหรับนักสู้ผู้ก้าวเริ่มจากศูนย์เราไม่ต้องไปจับจบปริญญาตรีปริญญาโทมาซาโจ้ไม่ค่อยจะซีเรียสเรื่องพวกนี้แหละแม้แต่ลูกชายซาโจ้น้องพีมยังไม่เรียนเลย ซาโจ้ไม่ซีเรียสนะฮะซาโจ้ซีเรียสในการทำงานมากกว่าถ้าเราตั้งใจทำงานและมุ่งมั่นในสิ่งไหนก็แล้วแต่เราจะสำเร็จแต่ถ้าเราไม่มุ่งมั่นเราไม่ลงมือทำเราไม่เปลี่ยนแปลงเราไม่พัฒนาเลยเราก็ ทำไปวันๆย่ำอยู่กับที่ไม่ได้ก้าวไปไหน การทำงานจะก้าวหน้ามันต้องเริ่มต้นจากตัวเรามีวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงถ้าอันไหนไม่ดีเราเปลี่ยนเรามองว่าเพื่อนทำไมเพื่อน ดีขยันพัฒนา ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนมันต้องมีจุดเปลี่ยนแปลงแม้แต่คนล้างจานเราล้างจานทุกวัน วันหนึ่งเจอเทคนิคหรือทริคพิเศษเราจะล้างจานเร็วขึ้นเชื่อซาโจ้ไหมฮะ คุณย่างปลาเหมือนกันคุณปั้นซูชิเหมือนกันคุณหั่นปลาเหมือนกันคุณเคยหั่นปลาอย่างนี้หั่นแล้วคุณก็เรียงหั่นแล้วคุณก็เรียงแต่กับคุณหั่นปึ๊ดวางปึ๊ดวางปึ๊ดวางแล้วมีดสอดวาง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  หลายอย่างครับมันจะเกิดการพัฒนาขึ้นโดยที่ตัวเราต้องยอมเปลี่ยนแปลงด้วยนะไม่ใช่ว่าฉันเรียนมาแบบนี้ ยืนตรงๆอย่างนี้ เนี่ยไม่ไปไหนฮะ เราต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ซาโจ้อยากฝากให้ตัวพนักงานเองพัฒนาตัวเองวันหนึ่งจากอาจจะออกจากร้านเราไป นะครับ ยิ่งพวกเราเนี่ยยังหนุ่มสาวกันอยู่ออกไปซาโจ้อยากให้เก่งเลย เนี่ยอย่างชาลีอย่างพวกเนี้ยทุกคนทำซูชิเนี่ยไม่ได้ว่าให้ออกวันหนึ่งอย่างน้อยอยู่ที่นี่ออกไปก็บอกว่าเฮ้ยทำซูชิเป็นมาอยู่ที่นี่เสิร์ฟเป็นดูแลลูกค้าเป็น take care เป็นเนี่ยเหมือนแพทอย่างเงี้ยซาโจ้ดูออกเลยคนเคยเสิร์ฟมา มืออาชีพเลยแพทผ่านมาหลายที่ใช่ไหม
ค่ะ
แพทนี่จะเป็นเลยซาโจ้มองดูรู้เลยเข้ามานี่เขาเข้าหาลูกค้าเป็นจังหวะจากคนเป็น คนที่มาทีหลังถ้าเรียนรู้จากเขาก็จะเป็น คนที่ดูแลลูกค้าเป็นจะกล้าเข้าจังหวะไหนถามอะไรทำยังไง ในครัวเหมือนกันนะครับไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดแต่ถ้าเราเรียนรู้จากคนอื่นๆเดี๋ยวจะเป็นไวเดี๋ยวจะเก่งขึ้น นะครับก็ฝากเรื่อง พัฒนาตัวเอง จะมาเข้าเรื่องอาหาร เรื่องอาหารทีนี้ที่ซาโจ้เกริ่นนั่นแหละ เวลาเปลี่ยนแปลงอะไรพัฒนาอาหารอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคิดว่าทำแล้วมันไม่ดี อย่าลืมทักท้วงและก็บอก อย่าลืมทักท้วงแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ดีทำไมไม่สวย เรายังจะทำออกแบบนั้นๆไหมแต่โอเคซันโจยอมรับว่าเราเป็นบุฟเฟ่ à la carte เมนูมันเยอะบางอย่าง มันอาจจะไม่ perfect เหมือน à la carte เลยแต่เราคิดว่าทำยังไงหนึ่งองค์ประกอบของการทำอาหารของบุฟเฟ่แต่ละจาน บุฟเฟ่เราเหมือน à la carte ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราทำอาหารแต่ละจานหนึ่งให้คำนึงถึงว่าทำยังไง ปลาวางอยู่ตรงนี้ผักอยู่ตรงนี้ตู้อยู่ตรงนี้เราทำยังไงให้คำนึงถึงว่าลูกค้าเยอะๆเราจะไว มันต้ององค์ประกอบไปด้วยเร็วด้วย สวยด้วย เก็บการรักษาอะไรน่าทานด้วยมันต้องครอบองค์ประกอบอะไรสักเจ้าพูดถูกไหม
ถูกค่ะ
เราเสิร์ฟอาหารข้างนอกเหมือนกัน เรามีการวางแผนยังไงว่าถ้าลูกค้าเยอะๆเราจะจัดการกับข้างนอกได้ว่าการวางโต๊ะไม่ใช่ลูกค้าเดินมา สองคนโต๊ะใหญ่ว่างอย่างนี้เธอไม่สนใจเลยเอาเชิญเลยค่ะเลือกเลยอยากนั่งโต๊ะไหนตามสบายเลย มีไหม มีไหม ไม่มี
มีไม่ใช่เหรอ
มีไม่มีใช่ไหม
เรียกเอาเลย
คือซาโจ้อยากให้ใช้เซนส์หน่อย เอาถามว่าลูกค้าระหว่างลูกค้าจะกล้านั่งไหมถ้าบอกว่าลูกค้าตามสบายเลยค่ะเลือกเลยค่ะว่างเลยเนี่ยเรียงกันอยู่สี่ลูกค้าไปนั่งสองคนอุ้ยไม่ได้ค่ะ มันน่าตบพนักงานหรือน่าตบลูกค้า ถูกต้องฮะ คำว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่มี step ไม่มีการวางแผนไงอ้ำทูไม่มีการวางแผนเลย พูดไปเอ่ยสำเนียงภาษาเพลงลูกทุ่งไปแต่ไม่ดูเหตุการณ์ความเป็นจริงเลย ออเดอร์เยอะๆทางนั้นในครัวบอกสบายมาเลยสบายแต่พอไปเอาอาหารดึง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 สบายไหม นี่คือก็แบบว่าอันนี้เปรียบเทียบข้างในก็ไม่ได้เตรียมพร้อม ถ้าเรารู้ว่าเราพร้อม วันนี้เราอาจจะมองด้วยไปว่าเสาร์อาทิตย์เราอาจจะไม่ได้เบรกเลย เราก็พร้อมที่จะไม่เบรกถ้าวันที่มันเยอะจริงๆเหนื่อยเราขอพักขาได้ไหม ถ้าเบรกซาโจ้ก็ให้พิเศษเนี่ยไฮโซก็ได้ทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์วันศุกร์ก็100วันเสาร์ก็200อาทิตย์ก็200ทุกคนก็ช่วยกัน
ได้ค่ะ
อย่างที่นี่เมื่อวานนี้ก็ได้ไหม
ได้ค่ะ
วันนี้ซาโจ้ก็ให้วันนี้ขาดเป็นหมื่นซาโจ้ก็ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ซาโจ้อยากจะให้ เรื่องอาหารก็ต้องฝากทางป๋าเหลืองไปคุยกับซินจังกับเชอรี่ที่อยู่ข้างในว่าเราวางแผนยังไงให้อาหารเราออกมา ดีไวสวย อย่าให้ขาดอะไรบอกนึกว่าสวยมากเลยแต่ว่าอาหารเผื่อจะออกไม่ได้แต่ละจาน ตาย เอาไหมอย่างเงี้ย ลูกค้าเต็มร้านบุฟเฟ่ต์เยอะๆเนี่ยไหวไหม ไหวไหมชาลี ไม่ไหวนะ สวยงามกำลังดี ไม่ต้องเอาแบบดาวลาหรอกเอาแบบอ้ำทูนี่ก็พอเนี่ยพอเฉมๆอย่างเงี้ย คือให้มันพอเดินได้นะฮะซาโจ้ไม่ได้บอกว่าให้ทำไม่ดีนะแต่บางอย่างมันก็ต้ององค์ประกอบด้วย อร่อย สะอาด บริการดีลูกค้าพอใจไหม พอใจแล้วฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยบอกลูกค้าจะเอาเค้ก หั่นปลาเสร็จไอ้นี่แต่งเสร็จใช้เวลาทั้งหมดประดิษฐ์โถน้ำเดียวออกมา20 นาทีเป็นไงฮะ โอ้ยลูกค้าบอกว่าหลังกูไม่เอาแล้วเค้กร้านนี้กูขอลาแล้ว เหมือนกันที่ซาโจ้พูดเนี่ยทุกอย่างซาโจ้ไม่ได้ห้ามทำและไม่ได้บอกว่าอะไรที่ไม่ดีคำว่าดุลพินิจเราควรมีไหมเฉิม ก็อันเดียวกันนั่นแหละ อยากจะปรับก็ปรับลูกค้ามา8 คนนั่งได้ไหมไม่ได้กลับบ้านเลยแทนที่บอกโอ้ลูกค้าไม่เป็นไรค่ะซาโจ้สั่งไว้อยู่ถ้ามาเยอะก็จับยัดไปเลย8 คนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้แล้วภายในแพทปล่อยให้ลูกค้ากลับ งงเลยแพทไม่เป็นไรซาโจ้พูดเล่น ก็อยากให้ทุกคนนะครับทำงานมี balance มี พอดี เหนื่อยจะตายเลยเกรงใจเพื่อนไม่นั่งเลยดีไหม อันนี้ก็ไม่ดีเหนื่อยมากปวดขามากควรจะขอเพื่อนนั่งสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ดีฮะร่างกายเราก็ควรดูแลตัวเองด้วยใช่ไหม แป๊บสักแป๊บหนึ่งมันไม่ตายหรอก มันก็ต้องมีมั่ง นะ ตอนนี้ไฮโซก็ป่วยกันเรียงเรียงกันเลย แล้วก็รู้ตัวเองว่าจังหวะไหนใครอยู่ตรงไหนเร็วก็ควรอยู่ตรงนั้นถูกไหม ไม่ใช่ว่าลูกค้ายุ่งๆไปอ่อยให้อ้ำทูมารับลูกค้าหน้าประตูถูกไหม อ้ำมันยังไม่คุยกับลูกค้าไม่เก่งเลยมันควรจะเป็นอ้ำทูไหมหรือเป็นอ้ำวัน ไม่ใช่ซาโจ้ว่าเป็นไอแพทไปดีกว่า ยังคุยเป็นเหมือนป๋าศักดิ์อันนี้ซาโจ้ยอมรับนะฮะไม่ได้บอกว่าแพทเข้ามาใหม่แล้วไม่ใช่เก่งอันนี้ไม่ได้ชมว่าเก่งกว่าพวกเราแต่อย่างน้อยเขาประสบการณ์เยอะถูกไหม ให้อ้ำทูไป ไม่อ้ำก็จะคุยไม่เก่งอ้ำทูคุยไม่เก่งนะ และอ้ำควรจะถูกจุดไหนอ้ำแน่นอนทีนี้ไอ้แพทไปยกอาหารเนี่ยจะไวเท่าไอ้อ้ำทูมันเด็กกว่าใช่ไหม มันก็ปิ้วปิ้วปิ้ววางผิดแม่งผูกแม่ง นะอยากให้ทุกคนนะครับอ่ะเรื่องอาหารอยากให้ทุกคนยอมรับในการเปลี่ยนแปลงอันไหนไม่ดีบอก และสำคัญที่สุด เวลา ร้านเราอ่ะอย่าให้มีปัญหาเรื่องอาหาร อย่างอยู่ไฮโซเหมือนกันที่นี่เหมือนกันสยุก็บอกบางทีลูกค้าขอไอ้โน่นมั่งไอ้นี่มั่งลูกค้าขอไข่กุ้งมั่งขออะไรมั่ง ขอยำแซลมอนเนี่ยอย่าไปปฏิเสธลูกค้าว่าไม่ให้ เราบอกว่าลูกค้าพอดีในเมนูไม่มีเอาน้ำยำมาให้ก็แล้วกันลูกค้าจะ happy ไหม
happy ค่ะ
กับเรามึงจะบอกว่า น้องอยากกินยำปลาแซลมอนไม่มีค่ะ อยากกินยำแซลมอนก็ไปร้านอื่นสิ ใช่ไหมอ้ำทูดีไหม แทนที่จะบอกว่าร้านเราพอดีในเมนู469ไม่มียำแซลมอนก็มีน้ำยำค่ะลูกค้าบางคนก็อย่างนี้นะ ไม่ได้ฉันอยากกินยำแซลมอนจริงๆทำให้เขาสักจานแล้วมือมึงจะขาดไหม
ไม่ขาดค่ะ
นั่นแหละฮะซาโจ้ก็อยากให้พวกเรานึกถึง ความเป็นจริงว่าเราค้าขาย เราอะไรพอหยวนได้เราก็หยวนอย่าไปเข่งจนบอกว่าเลิกงานแล้วกูจะกลับเดินตรงกลับบ้านอาบน้ำนอนกูจะฟังธรรมะแล้วกูจะนอนเลยอย่างน้อยมึงก็ไปสังสรรค์กินเบียร์กับเพื่อนสักแก้วหนึ่งแล้วจะได้คลายเครียดมั่งถูกไหม เนี่ยโทษนะ อย่างไอ้เฉิมกับผัวเนี่ยไอ้เฉิมแม่งไม่แดกเบียร์เลยแต่ผัวอยากจะกินเบียร์สักแก้วหน่อยกลับไปบ้านกูจะได้ผ่อนคลายหน่อยควรให้เขากินบ้างไหม
ควรค่ะ
มันควรให้เขาแดกมาเขากินมั่งนะครับอะไรก็อย่าไปเคร่งเกินไปอย่างชาลีกับแฟนอย่างเงี้ยชาลีบอกไม่ชอบกินข้าวเย็นแต่แฟนชอบกินข้าวเย็นเธอกินหน่อยไปนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาอยากกินเกาเหลาก็ไปนั่งเป็นเพื่อนเขาหน่อยก็ได้นะครับอันนี้คือสไตล์การบริหารงานซาโจ้บอกอารมณ์อร่วยหน่อยก็ได้โอเคนะ
ค่ะ
เรื่องอาหารอยากให้หยวนหยวนกันอะไรที่ไม่สวยข้างนอกก็เหมือนกันอาหารไม่สวยก็เฮ้ยบ่เสิร์ฟดอก ไม่ได้ พี่ไม่สวยตีหน้าให้หนูหน่อยไข่กุ้งมันลกออกมาอย่างเงี้ยอุ้ยมันเหียข้างในบอกเอ๊ะพม่าบอกอะไรว่าเหียคนลาวบอกว่ามันเหียไอ้ชินจังก็งงบอกว่าเบสตี้เฮีย อ้าวก็เลยงงเลยก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงว่าถ้าอะไรไม่ดี ทางนั้นทำอาหารเสร็จ กุ๊กปักกุ๊กกุ๊กกุ๊กทางนั้นบอกว่ามันเฮียมันเฮีย ก็เลยไม่เข้าใจกันเลยก็คือทำให้ใหม่ซะเพื่อจะได้เอาไป นะฮะสื่อสารนี่สิ่งสำคัญที่ซาโจ้กำลังจะหลอมมาหากันทั้งหมดสรุปอยู่ที่ความสามัคคีกัน ซาโจ้อยากจะกลับว่าซาโจ้ไม่ค่อยได้เข้าฝากกับป๋าเหลืองเพราะว่าป๋าเหลืองก็ไม่ได้ประชุมบ่อยเพราะเราก็เหนื่อยแล้วก็เฉิมเนี่ยก็เป็นคนพูดเก่งเก่งเป็นหัวหน้ามีอะไรก็พูดบ่อย ซาโจ้บอกถ้ามีปัญหาอยากให้เรียกพนักงานประชุมมั่ง นะครับว่าชินจังก็เหมือนกันเชอรี่เหมือนกันซาโจ้ให้ดูตรงนั้นตรงนี้ป๋าเหลืองตรงนี้ป๋าเหลืองพูดอะไรก็เชื่อฟังนะครับว่างานนะฮะมันไม่มีอะไรตายตัวแต่ละวันมันจะดิ้นถูกไหมฮะ เนี่ยมันป๋าเหลืองให้ชาลีช่วยนั่นมั่งช่วยนี่มั่งตอนนี้ก็เริ่มลงตัวแล้วซูชิเนี่ยพวกนี้มามีแต่มือไวทั้งนั้นเลยทุกคนก็เก่งกันแล้วเนี่ยอันนี้ก็เริ่มพัฒนาตัวเองแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ซาโจ้อยากจะฝากไม่ว่าข้างนอกหรือข้างใน คือรู้ไหมคืออะไร ความ สามัคคีความใจเป็นหนึ่งเดียวกัน บางหนึ่ง ชาลีอาจจะทำผิดพลาด วันหนึ่งอ้ำทูข้างนอกอาจจะผิดพลาดแพทอาจจะผิดพลาดได้ แต่สรุปแล้วความผิดพลาดตรงนั้นเราได้ ให้อภัยกันและคนที่ทำผิดแล้วได้ยอมรับและพัฒนาตัวเองไหมถูกไหมฮะ เหมือนไอ้ชายเนี่ยแต่ก่อนมันทำอาหารช้ามากแต่โจ้บอกให้พัฒนาตัวเอง มันพัฒนาตัวเองทุกคนก็ยอมรับมันไวขึ้นเขาทำได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกคนเราวันนี้ช้าได้วันหนึ่งถ้าเราจะพัฒนาตั้งใจนะฮะ ไม่ใช่กลับไปกูถามว่ามึงจะไวไหมมึงจะหายปวดหัวไหมมึงก้ำไปมึงกลับไปมึงก็เล่นเกม ตี 3 ตี 4เล่นเกมเสร็จแล้วก็คุยกับแฟน เผื่อมึงจะได้นอนตี 5แล้วมึงจะตื่นมาทำงานสมองมึงจะทำงานไหม ถูกไหมแอมยู มันก็ error ไปหมดเลยเด็ก คนเรามันต้องเกิดความพอดีนะฮะฉะนั้น การที่เราจะทำงานให้ลงตัว โจ้ขาดอย่างเดียวคือความสามัคคีกัน สามัคคีกันให้อภัยกันพูดคุยกัน อย่างซินจังปกครองลูกน้องทุกวันนี้ ปกครองแบบไหนซาโจ้ไม่ค่อยได้เข้ามาคุกคีมากเพราะว่างานที่โน่นยุ่งเดี๋ยวซาโจ้ก็จะเข้ามาบ่อยๆเชอรี่ดูแลตรงนี้มีการพูดจากันยังไงกับแฟนไม่ใช่ว่า ทะเลาะกันทำงานไปทะเลาะไปแต่ถ้าทะเลาะแบบรักกันน่ะตัวเองเองอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำงานแล้วแบบทะเลาะกันน่ะคำว่าทะเลาะกันคือไม่เข้าใจกันเข้าใจไหมฮะแต่ถ้าบริหารแบบ แน่นอนเราเป็นลูกน้องเราก็ต้องฟังหัวหน้าถูกไหม เราเป็นลูกน้องเฉิมเราก็ฟังเฉิมแต่ถ้าอะไรเฉิมผิดเราก็แย้งว่าพี่เฉิมจ๋าหนูเคยเสิร์ฟมาแบบแล้วใน10 ปีหนูก็ไม่เคยเจอนะ หนูว่ามันเป็นแบบนี้มากกว่าก็ลองคุยกันดูถูกไหม ไม่มีใครถูกทั้งหมดนะฮะ มีผิดมั่งถูกมั่งแต่แน่นอนถ้าไปเถียงลูกค้าเนี่ยเราผิด 100% อะไรก็แล้วแต่ถ้าไปเถียงลูกค้าผิดไหม
ผิดค่ะ
เธอเชื่อซาโจ้ไหมว่าซาโจ้บริหารร้านอาหารมาใน10 ปีซาโจ้ไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าแม้แต่คนเดียวต่อให้กินอาหารนะมีปัญหาซาโจ้โทรก็จบนะเพราะอะไรฮะเรายอมรับผิดก่อนตั้งแต่แรก เราไม่ได้ผิดนะ ถ้าคุณอยากให้คนหนึ่งยอมรับคุณนะคุณต้องผิดก่อนเข้าใจไหม ถ้าเราอยากให้เขารักเราเราต้อง ยอม ให้เขาว่าเราได้ให้เขาดูถูกเราได้ อย่างคนมาด่าไอ้ซาโจ้ไอ้หัวล้านหน้าแม่มึงยังกับปลาดุก มึงมาเป็นอะไรคือถามว่า ถ้าคำด่าคำนี้ มันโจมตีเราถ้าเราไม่รับมันมีอะไรในใจเราไหม ไม่มี ใช่ไหมแพท แพทมั่นใจว่าตัวเองสวยไม่ได้คนด่าว่าอีแพทแบบมันต่อแหลมันมองงามดอกแต่แพทเขาบอก ไม่อยู่ในสมองฉันเลยฉันทำงานฉันมีความสุขฉันมีรอยยิ้มนี่ฮะ มันคือจินตนาการที่คิดบวก เราไม่มีอะไรน่ากังวลถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีซาโจ้อยากจะฝากเรื่องสามัคคีนะครับคนที่เป็นหัวหน้า สอนลูกน้องอยู่บนหลักการแห่งคุณธรรม ไม่เอาเปรียบ คำว่าไม่เอาเปรียบแม้แต่ทางความคิดมึงอีห่ามึงขี้ข้านมึงมามึงใส่ให้มันตายเลย กูว่ากูเสือฟังเลย ไอ้เสือมกัดฟันตั้งแต่ตอนกลางคืนน่ะมึงอื่นกูเสือมึงตายเลยกูเสือมึงล่างห้องน้ำ กูเสียมึงหลับลูกเธอกูเสียมึงเสร็จโต
15 นาที
ได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราอันนี้ถือว่าเราไม่มีคุณธรรมอยากให้ไอ้ซินจังเหมือนกันกูเป็นหัวหน้าอยู่เลยบอกมึงมืออื่นมึงมามึงว่ากูฟังควงกูเดี๋ยวมึงตายมืออื่นเดี๋ยวมึงตาย กูจะให้มึงหุงข้าวกูจะให้มึงเดี๋ยวไล่มึงไปทำไอ้นู่นเดี๋ยวมึงทำไอ้นี่ลูกน้องจะได้รู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรมไหม อ้ำทูมันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย สโจ้ก็อยากจะบอกว่าถ้าหัวหน้า ไม่มีความเป็นธรรมลูกน้องทำงานสบายใจไหม
ไม่ค่ะ
ไม่สบาย
ไม่เรื่องใหญ่เลยนะฮะ ผู้นำผู้บริหารเนี่ยถ้าโจ้ว่าถ้าป๋าเหลืองเนี่ยไม่เป็นธรรมเนี่ย ป๋าเหลืองรักแต่อ้ำทูอ้ำวันไม่รักเนี่ยเสียหายไหม เสียหายมากเลยนะ
อีหลีบ่
คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสมมุติว่าถ้าเกิดว่า ป๋าเหลืองมีเมีย3คนถ้าป๋าเหลืองรักเมีย3คนเท่ากันหมดเงินเดือนออกมาเมียคนนี้ก็ 5,000 คนเมียคนนี้ 10,000 คนนี้ 20,000 ทะเลาะกันไหม
ทะเลาะค่ะ
ถ้าป๋าเหลืองบอกคนนี้ก็เอาไป
ไอ้บินตลาดเหรอคะ
15,000 คนนี้ก็เอาไป 15,000 คนนี้ก็เอาไป 15,000 หอมแก้มไปทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งเท่ากันไหม
ค่ะ
อยู่ได้ไหมแพทแบบนี้
อ๋อไอ้ที่ป้าเราเขียนไว้นะใช่ไหม
ก็อยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่คนที่เป็นหัวหน้านะฮะ
อ๋อได้ได้แป๊บนึงนะ
ให้เกียรติกัน ถ้าโจ้เชื่อเหมือนกันละไอ้ซินจางบริหารอยู่ตรงโน้น เชอรี่บริหารอยู่จุดนั้นถ้าเราชัดเจนเราพูดคุยกันมีอะไรให้อภัยกันเธออันนี้ไม่ถูกนะ อันนี้ผิดนะถูกไหม งานมันก็จะไหลไปข้างหน้าเราก็จะทำงานมีความสุขที่ซาโจ้เอามาพูดวันนี้ซาโจ้จะพูดรวมๆซาโจ้ไม่ได้ซีเรียสนะฮะอาหารเราอาจจะดิ้นอย่างโน้นอย่างนี้มั้งสุดท้ายแล้วถ้าเราสามัคคีกันเราเชื่อใจกันนะฮะ ไม่ใช่ทางนี้ไปตามอาหารเหมือนซาโจ้บอกข้างนอกกับข้างในแม่งเหมือนปีศาจจะกินกันน่ะ ออเดอร์ลืมลูกค้าตามไปพูดน่ะทางนี้ก็กลัวแล้วทางโน้นก็บอกมึงมา งาโลด งาโลด จะกล้าไหม ใช่ไหมจะกล้าไปตามอาหารไหม เหมือนเขาตั้งถือดาบอยู่ข้างหลังเนี่ยมึงมาเมื่อวานมึงเห็นอะไรกับกูไว้ เหมือนกัน แต่ถ้าเราเกิดเชื่อใจกันอ่ะทางนี้ลืมมั่งทางโน้นทำผิดมั่งเดี๋ยวรีบแก้ให้นะ ลูกค้าทางนี้จดเมนูเสร็จแล้วผู้ดีผู้บ่าวโทรเข้ามาเมนูเต็มกับมือสีออเดอร์ จับยัดเขานี่ย่างไปเสิร์ฟอาหารเซ้ยผ่านไป10 นาทีลูกค้าบอกอาหารโต๊ะฉันล่ะครับผู้ใหญ่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยทำไงฮะ ต้องรีบไปกราบว่าผู้ช่วยฉันเนี่ยผู้ดีลืมออเดอร์ คุยกับผู้บ่าวอยู่ถิ่มโทรศัพท์ยัดไปในกระเป๋าเสยเต้เว้ยเต้ล่ะคนเราไม่ลืมได้ไหม โอ้ยตัวดีเลยอย่างอ้ำทูเนี่ยผมว่าโอ้ยเธอ มันแรงนะรอสันอยู่นะเซเว่นนะสันจะไปหา ลืมจบเบิดชีวิต แต่ถ้ารู้จักให้อภัยกันจบไหม รีบไปหาพี่ชาลีบอกพี่ชาลีขอก่อนแน่หนูตายแน่ๆเลยโต๊ะ10ลืมออเดอร์ไป10อันนี้ยังไม่อ่านออเดอร์เลยนะยังไม่ได้คีย์ออเดอร์เลย10 นาทีตายไหม ไม่ตายถ้าไปบอกแล้วพี่ชาลีรีบทำให้บอกเชอรี่เอาทำให้เขาก่อนเลยนั่นแหละมันก็จบ ข้างในก็เหมือนกันการปกครองถ้าป๋าเหลืองขาดคุณธรรมถ้าเชอรี่ถ้าเฉิมพี่ฝนทุกคนเนี่ย ถ้าการบริหารงานถ้าคนเป็นหัวหน้าไม่มีคุณธรรมนะซาโจบอกว่าตายอย่างเดียว แต่ถ้าเรารักใคร่สามัคคียึดเอาความถูกต้องผิดมั่งก็ได้ถูกมั่งก็ได้สุดท้ายแล้วเรามาทำอาหารให้ลูกค้ากินใช่ไหม
10 นาที
เราอย่ามาทุกข์ที่ทำงานนะ เราต้องทำงานมีความสุขด้วย นี่แหละที่ซาโจจะยอมพูดวันนี้ก็อยากให้พวกเราสามัคคีกันแล้วก็มีอะไรก็ให้อภัยกันนะครับไม่ใช่ว่า ภาษาอีสานบอกว่าเห็นปลาคอใหญ่มีใส่ก็จะกินมัดผู้เดียว เป็นอย่างคือบอกกินหางกินก้างได้แน่เห็นว่า คือถ้าเรารู้จักแบ่งปันกันนะครับว่าคือจริงๆแล้วครับ ความโลภนี่แหละใครได้ดูข่าวหวยไหม ความโลภทำให้คนยิงครอบครัวตัวเองตาย4 ศพเลย ก็เพราะแค่ความโลภเฉยๆมันเกาะกินหัวใจเรานะฮะ พวกเรายังอายุน้อยอยู่ซาโจ้ก็พอผ่านเรื่องนี้มาได้ถ้าคนถ้าไม่ความโลภถ้าไม่กิเลสไปครอบงำเนี่ยเหมือนเนี่ยซาโจ้บริหารพวกเราเนี่ยแหละถ้าซาโจ้บอกว่าเอ้ยกูยังไม่ให้มึงหรอกวันละ100 200กูไม่ให้ซาโจ้บอกว่ารอปีใหม่ขายไปขายมาก่อนจะถึงปีใหม่15 วันโควิดมาตื้มเลยเป็นไง หงายหลังทวนกันเมื่อเล่นบ่ ซาโจ้ไหนล่ะปีใหม่เงิน ที่จริงถ้าบอกว่าซาโจ้ให้วันละ100 200มาป่านนี้กูก็สบายใจอย่างน้อยเราทำงานเหนื่อยให้แล้วก็จบไหม
จบค่ะ
สบายใจไหม
สบายใจค่ะ
ไม่ต้องมาลุ้นว่าปีใหม่ไอ้เหี้ยกำลังอีก15 วันกำลังงามๆเลยซาโจ้บอกว่าเดี๋ยวให้ปีใหม่ทีเดียวนะจ๊ะ พอถึงปีใหม่โควิดมาเป็นไงล่ะ อีอ้ำทูบอกโอ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ใช่ไหมอ้ำมันจริงๆซาโจ้ถึงมีแนวคิดบอกให้เลย ขายได้วันนี้ให้วันนี้เลยใครมาทำงานวันนี้ก็ให้วันนี้เลยอย่างพวกมาพักหลังเนี่ยดีสบายหน่อยมาก็ซาโจ้ให้วันหยุด2 วันเพราะอะไรร้านมันขายดีขึ้นซาโจ้ก็ให้ หลังปีใหม่ซาโจ้ก็ต้องพัฒนาจนกว่ามันเข้าสู่ระบบมีวันหยุดมีพักร้อนและพนักงานใหม่ก็เข้ามาก็ให้ดูแลนะครับเรื่องประกันสังคมอะไรก็จะเร่งทำให้มัน cover กัน แต่สิ่งที่ซาโจ้เป็นห่วงที่สุดคืออย่าเอาเปรียบเพื่อน ด้วยความ ไม่สามัคคีกัน ถ้าเราไม่คิดเอาเปรียบเพื่อนเชื่อซาโจ้เถอะว่า ข้างนอกก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ข้างในก็ทำหน้าที่ให้ดี หัวหน้าปกครองลูกน้องด้วยหลักคุณธรรมจริยธรรมที่ถูกต้องไม่มีใครเอาเปรียบใครซาโจ้เชื่อว่าทุกอย่างเดินไปแบบสง่าผ่าเผย เหมือนซาโจ้สร้างแบรนด์อารีกับไฮโซมาน่ะทำไมมีแต่คนอยากซื้อแฟรนไชส์เพราะอะไร เพราะซาโจ้ยึดหลักคุณธรรมไม่เอาเปรียบลูกค้า พวกเธอไป research ได้เลยนะว่าลูกค้าร้านเราเยอะไหม เยอะฮะ ยอดขายเดือนก่อนเราปิดยอด 8 ล้านบาท ร้านอื่นยังปิดอยู่เลย เพราะอะไร เพราะซาโจ้ยึดถือหลักคุณธรรมบนโซเชียลมีเดีย เนี่ยลูกค้ามีปัญหาไปด่ากันถล่มทลายเนี่ยซาโจ้ไลฟ์สดวันเดียวจบนะ เพราะเราพูดความจริงเราไม่โกหกไงฮะ อะไรผิดคือผิดถูกคือถูกเข้าใจไหม เราไม่ได้บอกว่าเราเก่ง แต่เรายึดความ ถูกต้อง ลูกค้ามากินบุฟเฟ่ต์เรามีกติกาไหม
มีค่ะ
มี เวลากติกาเขาอาจจะผิดหรือเราอาจจะผิดก็ได้ ผิดบางครั้งเราเสิร์ฟปลาเราบอกเราเปลี่ยนแปลงชิ้นใหญ่แต่เราไม่ถามลูกค้าลูกค้ากินไม่หมดเราผิดไหม
พีค่ะ
ผิดแต่ถ้าเราบอกลูกค้าแล้วว่ามันเยอะเกินไปนะอะไรแล้วแต่ลูกค้ากินไม่หมดลูกค้า
พีค่ะ
เห็นไหม ถ้าเรายึดกติกาทำไมมีกติกาไว้นะครับฝากวันนี้เรื่อง สามัคคีกันดูแลกันและกันใส่ใจกัน ใครเจ็บใครป่วยอย่าคิดว่ากูอยากป่วยพรุ่งนี้ก็ได้และเพื่อนล่ะแย่ไหม
แย่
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 ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราเป็นหัวหน้าเหมือนกันเราปกครองลูกน้องเราก็คิดถึงว่าถ้ามีคนมาจิกหัวเราใช้โดยที่คำพูดไม่ดีเลยเราโอเคไหม
ไม่โอเค
ไม่โอเค
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละซันโจอยากให้คิดอย่างนี้ว่า ถ้าทุกคนนิสัยเป็นป๋าเหลืองหมดเราจะทะเลาะกับใครไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าเป็นเหมือนป๋าเหลืองก็คงไม่มีคนให้ทะเลาะด้วยใช่ไหม เหตุใดป๋าเหลืองถึงมีเมีย4 คนได้ทีเดียว ก็เพราะว่าป๋าเป็นคนใครมาป๋าก็บอกจุ๊บจุ๊บนะ จุ๊บจุ๊บนะคราวนี้เขาจุบุจุบุนะ ใครก็เชื่อหมดว่าเอ้ยป๋าเหลืองโอเคนี่หว่า แต่ลืมไป มันจุบุตั้ง4 คน อันนี้คืออดีตปัจจุบันไม่มีแล้ว นะก็อยากฝากให้ทุกคนนะเชื่อฟังป๋าเหลืองนะฮะป๋าเหลืองเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับองค์กรซื่อสัตย์กับน้องๆทุกคนป๋าเหลืองไม่เคยคิดเอาเปรียบพวกเธอยกเว้นว่าเธอไปกินเหล้ากับป๋า2 ต่อ 2นะ อันนี้ไม่เกี่ยวซาโจ ป๋าเหลืองไอ้มึงเป็นอะไรป๋าเหลืองไม่เคยคิดเอาเปรียบใครนะครับเชื่อแกเถอะเรื่องงานแกสามารถทำงานกับพวกเราได้ถ้าทุกคนทำงานเหมือนป๋าเหลืองหมดนะฮะ ป๋าเหลืองทำงานคนเดียวเป็นคน3 คนเพราะป๋าเหลืองเป็นคนมาแต่เช้า กลับดึก บริหารได้ทุกจุดเพราะแกแข็งแรงแกขยันและแกเป็นคนไม่ขี้เกียจและสำคัญป๋าเหลืองเป็นคนมีคุณธรรมไม่คิดจะเอาเปรียบพวกเธอแม้แต่คนเดียว นะยกเว้นไปกินเหล้าแก2 คนก็ลองดู นะก็ฝากนะครับเรื่องความสามัคคีอยากให้เชื่อฟังป๋าเหลือง ข้างนอกก็ฟังเฉิมฟังพี่ฝน แล้วก็ข้างในก็ฟังซินจังแล้วก็เชอรี่ที่บริหารกันนี่แหละพวกอารักษ์เนี่ยพวกอาทีพวกนี้คนเก่าคนแก่เงี้ย ใคร มีปัญหาเนี่ยอย่างป้าหวังอยู่อย่างเงี้ยกับป้าเหลาอย่างเงี้ย ถึง ใครจะทำงานเราต้องให้เกียรติคนที่อายุมีอายุกว่าเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นับถือป้าหวังทำกับข้าวให้กินทุกวันเลยช่วยกันอย่างเงี้ยป้าหวังดูแลจุดไหนพวกเราก็ให้เกียรติกันทุกคน นะฮะซันโจก็ไม่อยากจะพูดบ่อยวันนี้ก็ถือว่า ขอบคุณพนักงานที่ตั้งใจทำงาน คนที่เข้ามาใหม่หรือคนที่ออกจริงๆบริษัทเราคนออกน้อยมากนะซันโจเปิดร้านมา10 ปีโอกาสที่คนจะจากกันไปนี่ยากมากมีครั้งที่โควิดมาละลายนี่แหละแต่ต่อไปอยู่กันไปซันโจเชื่อว่าเงินดีสวัสดิการดีทำงานอบอุ่นก็ไม่มีใครอยากไปไหนถูกไหมฮะ แต่ประเด็นพวกเธอที่อยู่มาใหม่ก็คอยดูกันว่ามันเป็นยังไง ฝากเรื่องเดียวสำคัญที่ไล่มา1 2 3ยังไม่เท่าไหร่ความสามัคคีกันไม่เอาเปรียบกันลงเรือลำเดียวกันเราคิดว่าเราได้เพื่อนเราก็ต้องได้ องค์กรได้ซาโจ้ก็คิดว่าน้องๆทุกคนก็ได้ เราได้ คนอื่นได้องค์กรได้ลูกค้าก็ยิ่งจะได้เข้าใจไหมฮะไม่งั้นเราจะเดินไปข้างหน้าไม่ได้ฉะนั้นจงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีมากๆและไม่คิดเอาเปรียบผู้อื่น พยายามช่วยกัน ก็วันนี้ก็ขอบคุณแค่นี้นะครับมีอะไรก็จะไม่พยายามคุยหรอกแต่บางทีซาโจ้ไม่เข้าบ่อยซาโจ้ต้องคุยหรือมันอาจจะ ไม่คุยก็เหมือนสายพินนะฮะซาโจ้ไม่มาขึงไม่มาขันเลยมันก็จะหย่อนถูกไหมอยู่ๆไม่มาพูดสักทีเลยอยู่ๆอ้ำทูอ้ำวันทะเลาะกันตบตีกันเรื่องผู้ชายเอ้ยตายแล้วกู ไม่ได้เข้าไปคุยก็ไม่ได้นะแม่อ้ำนะบางทีผู้บ่าวหล่อๆมา ไอ้แพทย์บอกกูเป็นไงก็สูเด้
ที่ของของนั่น
อ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ดูแลร่างกายแล้วก็สามัคคีกันขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ แต่พี่สไปนะ สไปที่นั่นเออเขาเรียกกันคือ ไม่ความถูกเรื่องกู